กราบสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็พบกับเจ๊น้ำนะคะวันนี้นะคะน้ำมาสอนสูตรนะคะพิกัดบนนะคะวิธีการเล่นนะคะก็คือกดสองตัวบนรูดสิบเก้าประตูนะคะก่อนที่จะไปสอนสูตรกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจเจ้น้ำพารวยให้ด้วยนะคะน้ำมีเพจนี้เพจเดียวนะคะลงแนวทางต่างๆไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะ สูตรตัวนี้นะคะมันเข้าดีมากเลยนะคะน้ำก็เลยที่จะนำมาสอนสูตรพี่ๆนะคะ เข้าดีรัวๆเลยนะคะผลนะคะน้ำก็ใช้ของผลของค่ายทองนั่นเองนะคะ หรือว่า ค่ายไรนั่นเองนะคะ ที่ชอบเล่นค่ายนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเล่นน้อยอัตราการโกงมันยากนะคะ คือมันเข้ารัวๆเลขมันนิ่งนะคะมันไหลยาวๆกันเลยนะคะน้ำจะเริ่มทดสอบเลยนะคะเริ่มที่รอบที่หกสิบห้านะคะ หกสิบห้านะ สูตรตัวนี้นะคะโคตรง่ายเลยนะคะ หกสิบห้า ศูนย์ สาม แปด หก เจ็ดนะคะ สูตรวันนี้ง่ายเลยนะคะไม่ต้องคำนวณยากไม่มีบวกไม่มีลบไม่มีคูณไม่มีหารนะคะง่ายๆเลยก็คือการใช้นะคะ หลัก ร้อยนะคะนับไปศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ อ่าเรามาดูผลรอบที่หกสิบหกนะคะผลรอบที่หกสิบหกคือสอง สอง เจ็ดนะคะเก้า หนึ่งนะคะตัวนี้เข้าไหมเข้านะคะ เห็นไหม คือสูตรถ้าเกิดมันเดินดีนะเราบางทีมันไม่ต้องไปหาค่าคงที่นะคะค่าคงที่ของแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดมันมีค่าคงที่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกวันนะคะมันก็เลยเลขคงที่ที่แตกต่างกันนะคะพี่ๆนะส่วนใครที่เกียจคิดนะคะก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะตัวนี้น้ำมาที่ที่ดูว่ามันเข้ายาวๆน้ำเล่นเองมันเข้าดีนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะเห็นคนทักมาสอบถามเยอะนะ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะนับไปสอง สาม สี่นะคะเรามาดูรอบที่หกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ดผลที่ออกคือแปด สี่ เจ็ดนะคะสอง สี่นะ แปด สี่ เจ็ด สอง สี่รอบนี้เข้าไหมเข้านะคะ อ่ะ วิธีการเล่นที่น้ำบอกทำไมสิบเก้าประตูกดสิบเก้าประตูก็คือกดสามตัวเนี้ยที่ให้ไปนะคะหรือจะเล่นแค่วิ่งก็ได้นะคะเล่นแค่วิ่ง กำไรได้น้อยจริงแต่ก็สามารถเก็บไปได้เรื่อยๆนะคะตัวนี้ก็ใช้หลักร้อยดับไปนะคะแปด เก้า สิบนะคะเรามาดูรอบที่หกสิบแปดนะคะรอบที่หกสิบแปดนะคะผลที่ออกคืออะไรสอง เก้า เก้านะคะสอง เก้า เก้า สาม สามนะคะ อ่าเข้าหรือเปล่าโอ้โห เข้าเด้งๆรัวๆเลยเห็นปะ ถัดไปนะคะหลักร้อยบนเหมือนเดิมสอง สาม สี่นะคะนับไปนะคะ หกสิบเก้าเรามาดูพร้อมกันนะคะหกสิบเก้าผลที่ออกคือแปด ศูนย์ สามนะคะเจ็ด เก้า อ่าเข้าไหมเข้านะคะ ผล สูตรตัวนี้น้ำใช้สดๆร้อนๆเลยนะคะวันที่ เอ่อ หนึ่งมีนานะคะเข้ารัวๆกันเลยนะคะสอง ห้า หก หกนะแปด เก้า ศูนย์นะคะนับไปเรามาดูรอบที่ เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบ แปด สี่ เจ็ดนะคะสี่ ห้านะคะ รอบนี้เป็นไงเข้าไหมเข้านะคะ ถัดไปเหมือนเดิมนะคะแปด เก้า สิบนะคะเจ็ดสิบเอ็ด รอบที่เจ็ดสิบเอ็ดผลที่ออกคือสองศูนย์สามนะคะห้า หกเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะจ๊ะ ถัดไปนะคะเหมือนเดิมสอง สาม สี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดเลขมันไหลดีเห็นไหมพี่ๆแบบตัวนี้เลยถ้ามันไหลดีเห็นไหมมันก็ไปยาวๆเลยนะคะพี่ๆก็ลอง test test ย้อนหลังแบบนี้นะคะว่ามันเข้าหรือเปล่านะคะถ้าเกิดหลุดไม่เกินสามรอบสามารถใช้ต่อได้เลยนะคะเจ็ดสิบสองนะผลที่ออกคืออะไรศูนย์หกหกนะคะเก้าสี่นะคะอ่ะมาดูซิ เป็นยังไงรอบนี้อ่ารอบนี้หลุดนะคะหลุดหนึ่งรอบนะคะถัดไป ใช้หลักร้อยนะไปเหมือนเดิมศูนย์หนึ่งสองนะคะผลรอบที่เจ็ดสิบสามคืออะไรเจ็ดสิบสามคือสองเจ็ดสองนะคะสองเจ็ดอ่ะรอบนี้เป็นไงเข้าไหมเข้านะคะถัดไปนะคะสองนับไปสอง สาม สี่นะคะรอบที่เจ็ดสิบสี่ผลที่ออกคืออะไร แปด หก เจ็ด เก้า สี่นะคะแปด หก เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม สี่ แปด หก เจ็ด อ่ารอบนี้ก็หลุดเหมือนกันโอ้โห อ่าเดินต่อนะคะแปด เก้า สิบเรามาดูรอบที่เจ็ดสิบห้านะคะเจ็ดสิบห้าผลที่ออกคือห้าสี่ศูนย์นะคะอ่าเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะถัดไปนะคะ ถัดไป ก็ใช้หลักร้อยนะไปเหมือนเดิมห้า หก เจ็ดนะคะมาดูรอบที่เจ็ดสิบหกนะคะเจ็ดสิบหก สอง สอง หก เก้า เจ็ดเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปนะคะก็ใช้หลักร้อยเหมือนเดิมสอง สาม สี่ ถ้าเกิดมันเข้าดีอ่ะ สามารถแตกสามตัวได้เลยนะคะสูตรนี้นะ สอง สาม สี่นะคะเรามาดูรอบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดผลที่ออกคืออะไร หก เก้า สาม สอง ศูนย์ เข้าไหมเอ่ยเข้านะคะ อ่า ถัดไปนะคะ หกสิบอ่าเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเล่นเจ็ดสิบแปดนะคะหก เจ็ด แปดอ่ะเรามาดูรอบที่เจ็ดสิบแปด สอง หก หก สาม ห้า เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะถัดไปนะคะ หลักร้อยนับไปเหมือนเดิมสอง สาม สี่อ่ะ เรามาดูรอบที่เจ็ดสิบเก้านะคะอ่าเขียนครึ่งกลางนี้แล้วกันนะคะเจ็ดสิบเก้านะคะผลที่ออกคืออะไร หก เก้า สามนะคะสาม ศูนย์นะคะอ่ะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ตัวนี้นะคะก็ เข้าทั้งหมดกี่รอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเข้าทั้งหมดสิบสองรอบนะถือว่าเดินดีเดินยาวได้เลยนะก็ก็เหมือนกับว่าเข้าสิบรอบแหละเพราะมันหลุดสองรอบนะคะสูตรแต่ละสูตรมันไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะพี่ๆนะแนะนำว่าให้ test ดูก่อนนะ test ดูก่อน test ดูก่อนนะคะ สองถึงสาม รอบนะคะค่อยนำไปเล่นนะคะนะ เห็นไหมเอ่ย ค่อยนำไปเล่นมันก็จะไปยาวๆอยู่นะคะถ้าเกิดเอาไปเทสดูก่อนนะคะพี่ๆนะ เออ นะคะ ไม่เข้าใจตัวไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะส่วนใครที่เกียจคิดอย่าลืมว่ามีกลุ่มให้เข้าฟรีมีแอดมินเก่งๆนะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะไม่ได้มีแค่ยี่กีนะคะมีสูตรหวยต่างๆให้พี่ๆนะ แต่ยี่กีตัวนี้คือชอบมันนิ่งนะคะแล้วก็สองตัวเก้าสิบสามตัวเก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะคะมันก็คือเลิศอยู่นะคะ ปังไม่ไหวเลยนะจ๊ะ นะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะกับสูตรพิกัดบนไหลยาวๆแบบนี้ไม่ต้องคิดนะคะแค่สูตรมันเข้าก็ไปได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะหาสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆฝากพี่อีกนะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวน้ำมาตอบได้ให้นะคะทุกคอมเมนต์นะคะ